โอเคครับ สวัสดียามเย็นนะครับ กับคอกแพะ KruThan พาทำนะครับผม KruThan Farm นะครับ แพะบอนะครับช่วงนี้กำลังมีการพัฒนานะฮะ วันนี้พามาชมนะครับ วันนี้คุณครูปล่อยไบเดนนะครับไบเดนอายุเจ็ดเดือนแล้วนะครับ ก็ปล่อยให้ผสมไปหนึ่งแม่แล้วนะครับ นี่คือแม่ที่สองนะครับกำลังผสมอยู่ นะครับ ดูซิว่าจะแต่ว่าได้ไปครั้งหนึ่งแล้วแหละนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเนาะก็ เราจะได้มีเด็กๆวิ่งอยู่บนคอกนะครับ ก็ผสมแม่นี้ไปนะครับ อันนี้คือหนูหินเนาะผสมไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวรอดูซิว่าวันนี้ จะได้กันไหมนะครับชุดนี้สาวๆยังไม่ปล่อยให้ผสมหรอกนะครับ เพราะว่า ยังอายุยังน้อยอยู่ แต่ว่าก็ยังถือเป็นพี่ของไบเดนอยู่นะครับหนึ่งเดือน เป็นพี่เขาหนึ่งเดือน นะครับ แล้วก็ มาดู เราก็รอเหลือตัวนี้นะครับ ยัง ไม่เป็นสัดเนาะยังไม่มีอาการเป็นสัดนะครับ แต่ว่าตัวนี้คุณครูผสมไปแล้วนะครับ ผสมไปเมื่อวันที่ห้านะครับ เรียบร้อยไบเดนจัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าภาวนาว่าให้ติดนะครับ ก็ระยะรอบของการเป็นสัดของแพะนะครับ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด วันเหมือนเหมือนหมูเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะกลับสัดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คุณครูได้จดไว้แล้วว่าผสมไปวันที่เท่าไหร่ ยี่สิบหกก็มาลุ้นกันนะครับ เพราะว่าผสมวันที่ยี่สิบห้าถูกไหมครับ ก็นับไปอีก ยี่สิบเอ็ด วันก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ส่วน หนูหินถ้าวันนี้ผสมไปวันนี้เป็นวันที่แปด นะครับบวกไปอีก ยี่สิบเอ็ด วันก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็จะไล่ไล่ไล่เลี่ยกัน ถ้าผ่านรอบนั้นไปได้ก็ไม่กลับสัดก็ถือว่าติดท้องแล้วก็เราก็นับไปอีกสักห้าเดือน นะครับห้าเดือนแพะจะตั้งท้องอยู่ห้าเดือนนะครับ ก่อนที่เขาจะคลอดเนาะ ก็เราก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะวันที่เท่าไหร่เราเราไล่ไปแล้วก็ไล่ไปอีกสักห้าเดือนก็ตรงกับเขาแหละตรงวันที่นั้นนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะมาไล่วันคลอดอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าดูชุดนี้ก่อนถ้าเกิดเขาพร้อมเขาเป็นสัดสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวคุณครูรอรอสักอีกรอบสองรอบสามก็ ให้เขาผสมได้นะครับ เพราะว่าตัวโตแล้วนะครับ ก็เหลือชุดนี้อันนี้เป็นสัดแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ปล่อย เพราะเราคิดว่าไบเดนตัวเล็กอยู่ นะครับ ก็เหลือหนึ่งสองสามสี่ตัว ห้าหกเหลือหกแม่เจ็ดแม่กับตัวหนึ่งที่คุณครูไปฝากไว้ นะครับ เหลือเจ็ดแม่นะครับ ที่ยังไม่ผสมเนาะ ก็วันนี้ก็อยากจะอัปเดตอีกชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คือชุดเด็กๆนะครับ วันนี้ผิวพรรณเปลี่ยนไปมาก นะครับ เนื่องจากว่าเราทำโปรแกรมถ่ายพยาธิไปนะครับ ได้ สี่ห้า วัน ก็รู้สึกว่าผิวขนเรียบนะครับ แล้วก็ แต่ก่อนกินอาหารไปก็เหมือนผอม พร้อมเป็นแต่นี้คือพอกินแล้วดูขนเกลี้ยงเกลาแล้วก็ดูเป็นมีพุงมีท้องอะไรเงี้ยขึ้นมาครับก็ถือว่าโอเคเนาะเดี๋ยว อ่าถ้าเป็นตัวยากรอกพยาธิเราก็อาจจะต้องกรอกไปสองเดือนกรอกนะครับหรือเดือนเดือนเว้นเดือนอย่างเงี้ยครับก็เป็นสองเดือนกรอกครั้งหนึ่งเนาะถือว่าโอเคเลยฮะหลังจากที่พยาธิภายในแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมีตัวพยาธิที่เป็นพยาธิแบบภายนอกเราไม่ต้องใช้แบบการฉีดเนาะจะเป็นการหยอดหรือราดหลังนะครับตัวนั้นก็เอามาทำให้เขาแต่ว่าเด็กๆสี่ตัวกินห่างเก่งมากๆเลยครับแต่ว่าคอกนี้คุณครูก็กะว่าจะไม่ให้เขาอยู่เนาะเพราะมันมันแคบอยากให้ไปได้วิ่งเล่นนะครับเดี๋ยวจะทำคอกใหม่ให้ อ่ามีพื้นที่มากขึ้นเดี๋ยวอาจจะเอาตัวนี้ครับ เนี่ยตัวสีขาวเนี่ย มาไว้คอกนี้แหละมาไว้แทนสี่ตัวเนาะแล้วเอาเด็กๆสี่ตัวมาอยู่คอกนี้ครับเพราะมันกว้างเนาะเด็กๆจะได้วิ่ง นะครับได้วิ่งเล่นออกอ่า สร้างกล้ามเนื้อนะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็เดี๋ยวตัวโตสมบูรณ์มากแล้วนะครับเดี๋ยวก็ ปีแล้วแหละคงจะพร้อมผสมแล้วนะครับเดี๋ยวจะรอให้เป็นสัตว์ก่อน อ่าเทคนิคการผสมที่นี่ก็คือคุณครูจะไม่ให้ตัวผู้ได้วิ่งไล่เลยนะครับก็เอาไปเข้าคอกให้ นะครับก็ถือว่าไม่ต้องวิ่งคอกแคบคอกกว้างคอกวิ่งแคบๆก็พอนะครับแต่ก็ทำให้ตัว ตัวผู้เหนื่อยอยู่เหมือนกัน นะครับนี่กำลังต้อนกันอยู่นะครับ เพราะว่าไบเดนก็เพิ่งเพิ่งจะหกเดือน ไม่รู้ว่าจะ อะไรยังไงยังไม่เก่งนะครับ ก็ดูให้เขาโตๆแล้วก็สมบูรณ์มากขึ้นนะครับก็เลยพาทุกคนมาดูเป็น อ่าเป็นกำลังใจให้กันสำหรับคนที่กำลังเลี้ยงแพะอยู่ช่วงนี้นะครับเพราะว่า บางคนก็เลิกไปหลายคนนะครับด้วยสภาวะเศรษฐกิจนะครับแต่คุณครูก็ยังเลี้ยงอยู่เนาะเพราะว่าก็ยังมันถ้ามีแพะมันก็ยังขายได้อยู่ครับตัวผู้อะไรก็ยังขายได้ดังนั้นก็อย่าเพิ่งท้อใจกันนะครับ อ่าโอเคครับผมก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ KruThan Farm ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับฝากติดตามด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ